ผมรู้เลยว่าตั้งแต่ผมเป็นโยมเนี่ยผมมีอันเหลืออยู่ตัวไหน อ่าเรื่องความรวยไม่มี อยากรวยไม่มี อ่ะเพราะผมเชื่อเรื่องกรรมว่าอยากรวยมันก็ไม่รวยหรอก อยากจนมันก็ไม่จนหรอก มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะตามบุญบารมีที่สะสมสร้างมา ผมก็เลยไม่สนใจตัวนี้ นะ อ่าแล้วความอาฆาตพยาบาทคนมีไหม อ่าผมไม่มี อ่ะไม่มีอาฆาตพยาบาทแต่อ่ามีตัวหนึ่ง อ่าคืออะไรล่ะคือ กามราคะ กามราคะผมนี่รุนแรงมาก ผมก็เลยว่าอ้าวกูทำลายกลัวผีละ เหลือตัวเนี้ย นะ คือกามราคะ อ่ากูจะเป็นทาสของกามราคะนี้ตลอดกี่ภพกี่ชาติ ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ อ่าอ่าก็เลยเริ่มปฏิบัติการ เพื่อจะทำลายกามราคะตัวเอง เออก็ทีนี้ก็ไปหาครูบาอาจารย์แล้วครับ ท่านก็แนะนำ อาจารย์พระอาจารย์สินธุวัฒน์อาจารย์วันลบนะ อาจารย์สินธุวัฒน์ท่านก็เลยว่าต้องเพ่งอสุภะ นะ ท่านจะทำลายราคะ เออท่านว่าใช้อสุภะ นะ ท่านก็เลยไปเอาภาพที่เขาผ่าศพ ที่ถ่ายภาพแบบใหญ่ๆมาตั้งไว้ดูนะครับกลางคืนมานะ ผมเพ่งอยู่สองสามวันมั้งครับผมเอาไปคืนท่าน มันประกอบร่างคืนหมดเลยครับ <laughs> มันไม่เป็นอสุภะมันเป็นสุภะเลยเลยครับ โอ้เก่งมากตัวเนี้ย แล้วก็โอ้ยทำยังไงอะเนาะ อ่ะยิ่งบวชนะครับ นานวันเข้ามันสะสมกำลัง อูทรมานมากมี แต่ชักชวนให้สึกให้ไป อ่าเห็นไหมความคิดก็วนๆซ้ำๆอยู่แต่เรื่องเดิม เอาแล้วทุกข์นะ ทีนี้จะแก้ไขตัวเองยังไง อ่ะ นี่คือหาวิธีครับทีนี้ หาวิธีถ้าไปหาครูบาอาจารย์แนะนำแล้วมาทำแล้วมันไม่ได้ มันยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆคือมันพยายามจะให้เราออกไป กลับไปสู่ที่เกิดที่ตายของมัน มีทางเดียวคือไพ่ใบสุดท้ายนี่แหละอาจารย์ถามผมว่า อาจารย์ว่าผมมาฝึกหลวงตามาฝึกอานาปานสติได้ยังไง ฮะ ผมว่าถ้าผมฝึก อานาปานสติภายในสามปีผมตั้งเป้าไว้สามปีนะครับ นะ อ่าไม่เกิดผลอะไร ถ้ากามราคะผมยังอยู่ผมจะไม่บวชอีกและผมจะไม่ปฏิบัติธรรมอีกก็จะทำหน้าที่ทางโลกไปเลย นะอืมอันนี้คือไพ่ใบสุดท้ายผม คืออานาปานสติผมก็เลย อ่า จัดการ หาที่อยู่ที่ปฏิบัติผมก็ขออาจารย์ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาภายในสามปี ฮะ อ่าก่อนจะไปเนี่ยผมก็กราบขอท่านว่าผมจะทำข้อวัดอยู่ข้างบน ถ้าวันไหนผมไม่ลงมา แสดงว่าไม่ลงมาบิณฑบาตแสดงว่าผมไม่ฉันอย่าให้คนไปยุ่งให้ให้คนขึ้นไปเลยนะครับขออะไรเงี้ย ภายในสามปีก็ไปฝึกอาณาอยู่ข้างบนเขา นะ อ่าเริ่มต้นจากการอดข้าวก่อนแต่ไม่ได้อดยาวนานนะครับสองสามวันฉันหนหนึ่งค่อยลงมาบิณฑบาตฉันหนหนึ่ง อยู่อย่างนั้นล่ะมาเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน นะ เอาไปเอามา อ่าดูลมต้องดูให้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 ต่อเนื่องครับ อ่าถึงถึงจะดูไม่ต่อเนื่องก็ตาม ความมันจะไปกับความคิดดึงกลับมาใช้กันอยู่อย่างนั้นนะครับทั้งนอนทั้งนั่งอย่างเงี้ยนะเออ อ่าสักอยู่ประมาณสองสามเดือนสี่เดือน เดือนที่สี่ อ่าเดือนเดือนที่สาม ทุกครับ ดูลมนี่ทุกมาก ทุกมากลมเข้าก็ทุกลมออกก็ทุกไม่รู้มันทุกอะไร ทุกในโลกในจักรวาลเนี้ยเหมือนมาอยู่ที่เราคนเดียว ตอนนั้น อ่าโอ้ยทุกจังเนาะนะ อ้าวทุกจริงๆไม่ให้และไม่หลับไม่นอนด้วยนะครับ หลับก็ไม่ลงมันทุกข์ นะ ผมก็เลยคิดดูผมไปเห็นหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่ง ชื่อหมาไอซีหนิม ไอซีหนิม อ่าไอ้นี่มันไปนอนอยู่ข้างกุฏิผมมันเป็นขี้เลื้อนขนไม่มี มีแต่ขี้เลื้อนแตกเอ่อนั่นเลย ผมยังอิจฉามันเลยทำไมมึงนอนได้ทำไมกูนอนไม่ได้อิจฉาหมาขี้เลื้อนเลยครับตอนนั้น โอ้ผมว่าตายอะดีกว่าอยู่ตอนนั้นนะผมมันอยากตายมากกว่า บางทีอยากไปกระโดดน้ำตายครับมันทุกข์มากอ่ะไม่รู้มันทุกข์อะไรนะ อ่ะดูไปดูมาดูลมอย่างเดียว อ่ะยิ่งดูลมก็หนักหนักเข้าไป อ่าอ่า จน จนวันที่สิบแปดกุมภา อ่ามันดับลง ประมาณหกโมงกว่า ดับลง ดับลงลมดับนะครับ ใช่หกโมงเย็นดับลง ลมก็ดับกายก็ดับดับลงทุกสิ่งทุกอย่างโลกก็ดับจักรวาลก็ดับดับลงเหมือนกับเขาอ่า เอาคันเอาคันเอาลงไฟดับอะครับ อ่ะ เออ เออสับคันเอาลงดับปุ๊บมานะ เอาละเออนะ แต่ว่าแค่เสี้ยวนะครับแค่เสี้ยวแค่เสี้ยววินาทีที่มันดับ แต่เราเห็นชัดเจนมากว่ามันดับนะมันดับยังไงเราเห็นมาก เราเห็นชัดเจนมากแจ่มแจ้งมากสักพักเนี่ย อ่าก็มีตัวรู้ลอยเด่นอยู่ เด่นอยู่ เด่นอยู่ในในจิตเราเราใจเรานะตัวรู้เนี่ย แต่เป็นแสงสว่างนู้นแต่รู้อยู่เฉยๆรู้อยู่ซื่อๆ ตัวนั้น อ่าเห็นไหม อ่า กายไม่มีลมไม่มีอะไรไม่มีทางนั้น มีแต่ตัวรู้ตัวเดียวเด่นอยู่อ่านะ ไม่มีเวทนาไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่รู้นะ อยู่ตัวเดียว อ่า เพราะว่า อ่ารู้เฉยอยู่นานนะครับ อยู่สิบกว่าชั่วโมง อ่า อยู่สิบกว่าชั่วโมงจนวันจากเย็นวันที่สิบแปดกุมภาใช่ไหมวันที่สิบเก้ากุมภาประมาณเจ็ดโมงกว่า อ่าทีเนี้ยไอ้ตัวรู้ตัวนี้ก็กลับเข้ามาแล้วก็ดึงความรู้สึกกลับมา อ่าดึงความรู้สึกมาที่มือก่อนครับมือครับพอมือกระดิกได้ มือกระดิกได้ ความรู้สึกก็เริ่ม กลับมาที่ที่ที่ตัวเรา อ่าพอกลับมาเต็มที่เราลุกขึ้น ลุกขึ้นลืมตาขึ้น อ่า มันก็มีแต่รู้เฉยๆทีเนี้ยเฉยไม่คิดอะไรเลย อ่าส่วนลมหายใจนี่เย็นวาบวาบแค่หายใจนะ โอ้ อะไรแล้วเนี่ยอ่ะทุกหายมันไปหมดเลย ครับไอไอไอราคะเนี่ย โอ้ยทีเนี้ยหายไปเหมือนปลิดทิ้งเลยเหมือนกับอะไรเลยเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น อานาปานสติที่ผมฝึกเนี่ยสี่เดือนกับเจ็ดวันนับจากเริ่มฝึกถึงวันนั้น ครับอ่านะ อ่า อ่า